ย เก่งมากครับ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน ที่เขาจะแอบมองแม่ว่าแม่แข็งแรง balance สมดุล ไม่มีแล้วอ่อนแอละ อันนี้ธรรมดาพี่ใส่สายจูงเขาไหม
ไม่ค่อยใส่
ไม่ใส่นอกจากออกไปข้างนอก
ไม่บังคับใช่ไหมแล้วรัดอก
ใช่
หน้าอก
ใช่ไหมรัดอกเขาเดินดีไหมหรือว่าเขาเดิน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 ดึงดึงแล้วก็พี่เดินตามเขา
ได้หมด เขาจะวิ่งไปหาคนก็ต้องก็ดึงก็ต้องต้องกลายเป็นดึง
ใช่ก็จะต้องดึงไว้
นอกเหลือละแต่น้องหมาเราอ่ะไม่ได้เล่นเหมือนหมาคนอื่น หมาเราไม่ได้แปลกนะเพราะว่าขออย่างเดียวที่ผมถามว่าน้องอ่ะขู่หมาขู่ขู่ขู่หมาตัวอื่นไหมถ้าไม่ขู่อ่ะผมถึงไม่แปลกแสดงว่าเขาเลือกคนมากกว่าสิ่งแวดล้อม
อืมอืมอืม
เหมือนอันนี้อันนี้คือใครส่วนมากใครเป็นคนเล่นพี่เป็นคนเล่นหรือพี่ผู้ชายเป็นคนเล่น
เล่น
พี่คนจริงๆเล่นถ้าเล่น
เล่นจะเรียก
เขารู้มากอ่ะ
แต่แต่ว่าเขาอาจจะอยู่กับพี่ผู้ชายมากกว่า
ใช่
พี่ใช้คำสั่งว่าอะไรครับภาษาไทย หรือภาษาผมจะได้
นั่ง
copy ไงผมอยากเช็คเช็คเช็คว่าเขา
อ๋อ
นั่งนั่งหมอบ
อ่ะอ่ะ อ่ะมีอะไรบ้างมีนั่งมีหมอบมีอะไร
นั่งหมอบ
มีนั่งหมอบคอย
คอยอ่ะเหมือนวางพื้นแล้วกินได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช
ใช่
่
โอเคนั่งเก่งมากครับอ่ะอันเนี้ยที่ผมที่ผมกำลังขอ test พี่ก็คือหนึ่งผมอยากรู้เขาเครียดขนาดไม่รับของกินจากคนแปลกหน้าไหม
อืม
แสดงว่าถ้ามุดกิน
อืม
<laughs> แสดงว่าไม่เครียดเลย
ไม่เครียดเลย
อ่ะถ้าไม่เครียดเลยแสดงว่าเราก็จะประเมินโปเช่ว่าโปเช่เป็นหมาใจกล้าแต
อืม่
สุภาพต้องสังเกตนะครับโปเช่จะทำสองเวอร์ชันดูช้าๆก่อนนะอันนี้ผมผมรู้สึกว่าโปเช่มันฉลาดบีบบังคับผมนั่งดักท่าแล้วขึ้นมาแล้วแล้วไม่สนใจฉันคอเคลียร์เยอะขึ้นอันเนี้ยใช้ข้องความสามารถในทางที่ผิดมากเลยโปเช่โปเช่นั่งเก่งมากครับผมก็จะใช้คำเดียวกับพี่แหละ
ตี อืม ใช่ใช่ ค่ะ
แต่ว่าผมอาจจะเริ่มแบ่ง layer หนึ่ง สอง สามถ้าพี่เข้าใจจังหวะพวกนี้มันจะสอนให้ที่ทางโปเช่ไม่สับสนอะไรก็ตามที่พี่พูดโปเช่เก่งมากโปเช่จะรู้อ๋อแสดงว่าฉันทำมาถูก
อืม
แล้วเรือเพศโดนโดนใครไม่รู้บังคับโดนใครไม่รู้ใช้คำสั่งที่ฉันคุ้นเคย
ชอบเลียด้วยค่ะมันเป็นปกติไหมคะ
เลียคือข่มอะครับพี่อย่างที่บอก
อืม
แต่ถามว่า space ไหนที่สุดนี่นี่เว้น space ไงอ่าควรจะเป็นอย่างนี้ถามว่ามันคือโหมดของการ standby พี่เขามีเจตจำนงว่าอยากจะเล่นด้วยแต่เขาไม่ได้ข่มไง
อืม
โปเช่มาโปเช่เก่งมากครับเนี่ย
อืม
อย่างเงี้ยหนึ่งและสองหนึ่งคือผมสองคือเขามา
อืม
แล้วมุดผมจับอย่างเงี้ยแล้วผมเล่นกับเขาโปเช่อุ้มอย่างนี้นะสมมตินะเนี่ยอุ้มอยู่อย่างเงี้ยห้านาทีสิบนาทีเล่นต่อเนื่องเงี้ยสามนาทีห้านาทีเลยอ่ะผมได้แต้มจากเขาสามนาทีห้านาทีเลียนี่คือออนแล้วนะ
อืม
ถามว่าทำไมหนึ่งเป็นของผมไงสองโปเช่มา
อืม
อืม
อ่ะโปเช่ไปลูกเก่งมากครับ ผมว่าเขาเลี้ยงง่ายนะ แต่เขารู้มาก
อืม
เขาเลี้ยงง่ายว่า
ใช่
เอ้ย ฉันเลี้ยงพันธุ์เนี้ยแล้วมันดูเลี้ยงง่าย มันนิสัยดีอย่าง
ใช่
ใช
เงี้ยตัว
ใช่
่
ที่สองไม่มีทางอย่างงี้ สกอร์นิสัยของเขาว่าสูงมาก
อืม
อืม
คือสุภาพเรียบร้อย
ครับ
น่ารัก ไม่กระตกกระเตก ไม่โวยวายไง
ใช่
แล้วผมว่าเขาเป็นหมาขี้เกียจด้วยล่ะ
ใช่
ระดับหนึ่งเลย
ใช่
เนี่ยมาค่อยมา
เนี่ยดีเลยเห็นไหมโปเช่มา
เออ
ใช่จะส่วนมากจะเป็นอย่างนี้
นี่
เออส่วนมากจะเป็นอย่างนี้
นี่ นี่คือเทคนิคที่ผมบอกพี่ โปเช่มาไม่ขยับใช่ปะเพื่อให้จังหวะกลับมาเป็นของเรา
อืม
ครับครับ
เนี่ยแล้วเลียเลียนี่คือออนละ
อืมคือบางทีเขาก็จะได้ยินเขาได้ยินแหละเขาก็ขึ้นมานั่งแล้วเขามอง
อยู่ที่ว่าเขา
มองแต่ไม่มาใช่ไหม
อยู่ที่ว่าจะทำ
ดูหางครับ หางเหมือนโกลเด้นที่ผมบอกเห็นไหม
เออใช่
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
อืม
อ่ะเรียกเลย
โอเช
มาเหลือสักอย่างเดียวไม่มีบทอีกแล้ว
เก่งมาก อ๋อ
ไม่มี command
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นโปเชมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เอาที่คุณสะดวก แต่คำว่ามาคือแม่อยากให้เธอเดินมาหา
อืม
ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องต้องพิสิไซส์เราฝึกกันนิดนึงอ่ะ
โอเชมา
หนึ่งสองแล้วพอเขามาถูกครับ ให้ bookmark สามพอเขาเริ่มชินอ่ะสมมติแม่เขายืนตรงไหนก็ไม่รู้โปเช่มาเขาจะรู้เลยว่าความหมายที่แม่ต้องการคือเดินไปหา ผมชอบนะ eye contact เขาสวยมากนะเวลาเขามองแม่เขามองนี่เลยนี่
อืม อืม
กลายเป็นว่าเราก็ได้เล่นกับเขาแต่ว่าเล่นแบบได้แต้มกับไม่ได้แต้มครับแล้วก็การที่เราเก็บทุนเยอะๆคือเก็บทุกวันทุกจังหวะทุก moment อ่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาต้องง้อแม่ ถ้าไม่ง้อหรือไม่มีคำสั่งจากแม่เนี่ยฉันไม่มีสิทธิ์ทำนอกเหนือจากนั้น
แล้วถ้าเขานอนอย่างนี้แล้วเราจับอย่างนี้ได้ไหมคะ
โปเชลูกธรรมดาแล้วพี่ดุกับเรื่องอะไรอ่ะถ้าอย่างนั้นนะเรื่องเดินเดินกับขาเหรอ
ใช่ก็มีแค่กัดขา
ปัจจุบันเนี้ยเวลาเขาเดินอ่ะหางเขาคิดตลอดเวลา
อืม
เปิดโหมดให้เราบรรจุอะไรได้เรื่อยๆ
อืม
แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกรู้สึกเหมือนกันว่าเขาสับสน
อืม
อันนี้แสดงว่าเขารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาเคยทำได้แล้วไม่ได้เนี่ยมันไม่มี action ที่เขาเคยได้ประจำอันนี้นะผมถามก่อนนะเพราะว่าน้องหมาพี่เนี่ยถือว่าทุนดีแต่คราวนี้ขึ้นอยู่กับคุณเจ้าของแล้วคุณเจ้าของอยากจะเห็น
อืม
inner เขาไหมมันเป็นการบังคับให้น้องหมาเห็นภาพว่าเราแข็งแรง
อืม
ชี้นำเขาได้
อืมอืม
อย่าไปลวกผักต้มอย่าหักอะไร
อ๋อเคยเห็นในในคลิป
อย่างที่มันบอกถ้าเรามีความสุขในการทำอ่ะเฉพาะหน้ามันจะสุขมากแต่หมาเราอ่ะกลายเป็นหมาที่เลือกกินคำว่าเลือกกินคือติดกลิ่นครับพี่
อืม
อืม
สมมติเราเริ่มกังวลวิวันเมื่อวานเราลวกหมู
อืม อืม
หมูใส่ผักสมมตินะวันนี้ให้กินแล้วสองสามวันอยู่ๆหยุดกินทั้งทั้งที่มันหอมและอร่อยมากนะพี่จะต้องไปทำอย่างอื่นให้เขากินอ่ะ
อืม
น้องหมาจะเริ่มกินยากแล้วแล้วความลำบากอยู่ที่พี่แล้ววันนี้จะทำเมนูอะไรให้ลูกดีวะ
อืม
แล้วทำแล้วไม่เท่าไหร่นะแล้วมันจะกินไหม
ใช่
อืม
ถ้าว่าไม่ถูกใจเขากลายเป็นน้องหมายอมอดอีกอ่ะพี่มาเลยสอนใส่ก่อนเดี๋ยวพี่ดึงยังไง
อืม
เนาะคราวนี้เราจะทำกันสามคนจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้ silent command คำสั่งไร้เสียงถ้าเดินไปที่ประตูสามร้อยหกสิบองศาเดินไปเส้นตรงเดินไปที่ประตูจังหวะสามคือหยุดอยู่ที่ผมเริ่มจังหวะสี่คือรอโปเชตอบไม่ยอมแพ้เนี่ยนับห้าหนึ่งดูว่าโปเชยอมไม่มีสติไหมถ้าใช่โปเชเก่งมากหนึ่งสอง eye contact เป็นจังหวะนะครับเก่งมากลูกโปเชคอย เก่งมากครับโปเชคอย eye contact เก่งมากลูกโปเชคอย ไม่เซลโปเชไม่ยอมให้ผมต้อนนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวผมบอกทีว่าสีด้านเนี่ยมันมีความหมายสำหรับน้องหมาด้วยเชคอย เนี่ยต้อนไม่ได้เห็นไหม เก่งมากครับคอยคิดและเชื่ออาทิตย์ที่สามไป เก่งมากครับ eye contact มาแล้วคอย เก่งมากครับคอย โอ้ eye contact ดีเว้ยเก่งมากลูกคอย เก่งมากครับคอย โอเคไหมโอเค come on good job
อืม
นี่นี่คือช่องนิสัยพี่ถ้าฝึกอ่ะมันจะคล้ายๆกับท่าสั่งของทหารแหละแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเราใช้ยังไงเราเรียงลำดับยังไงสถานการณ์ mood and tone ในการฝึกอ่ะเราเป็นยังไงพี่สังเกตว่าผมไม่ได้กระตะคอกให้โปรเจกต์กลัวที่เราคุยก่อนคือไม่ได้กลัวและเชื่อ แต่ผมให้เขาคิดแล้วเชื่อว่าอย่างเงี้ยทางออกมันมีนะลูกแต่ทางออกอ่ะเธอต้องตกผลึกเองให้ได้แล้วหย่อนครับคุณพบอ่ะถูกตรงถึงประตูปุ๊บคุณพบเดินกลับหลังหัน เดี๋ยวคุณพบต้องห้ามเห็นไหมพอคุณพบเริ่มขอร้อง
อืม
อ่ะแล้วหยุดปุ๊บเคิร์ฟ
อืม
เดี๋ยวเราจะลองกันใหม่อ่ะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าถ้าคุณพบไม่ทำให้ผมดูผมทิ้งการบ้านไว้เดี๋ยวคุณออกทรงเนี้ยไม่เกิดประโยชน์
เก่งมาก
ลูบหัวสองทีหนึ่งสองนี่คือที่แรกจบแล้ว
อืม
เร็วไหม
อืม
สามสิบวินาทีที่ผมบอกไม่เกินข้างเสิร์ฟถูก กลับที่เดิม ชมครับหันไปด้านหลังเลยถูก
ไป
กลับที่เดิมครับ กลับที่เดิมครับ ชมครับ
เก่ง
เดินเลยถูก ชมครับ
เก่งมาก
ครับทิ้งสายเลย drop สาย กลับใกล้ๆข้างๆชม
เก่งมาก
โปรเช็คคอยด้านหลังครับสั่งก่อนนะ
โอเชะ
คอย
คอย
ไปด้านหลัง กลับที่เดิม eye contact สวยนะมอง
เก่งมาก
ด้านหน้านะครับโปรเช็คคอย
โอเชะคอย
หันหน้าหาเขานะครับ ถูกกลับที่เดิมครับ ชมครับ
เก่งมาก
โปรเช็คคอยเดินวนครับ
โอเชะคอย
ชมครับ
เก่งมาก
ลูกหัวทองครับ อ่าโอเคนั่งยองๆกันเรียกเขาไปครับนั่งยองๆเรียกไปโปรเช็ค แล้วเรียกเรียกเลย
โอเชะมาเร็วโอเชะมาเร็ว
เปลี่ยนตัวแล้วชม
เก่งมาก
อ่า ลองให้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆนิสัยมันเปลี่ยนวะเพราะบางทีมันก็ไม่ได้เกิดจากเราโดยตรงนะแต่มันเป็นการเก็บข้อมูลของเขาทุกวันนี้
อืม
ทีละเล็กทีละเล็กมาต่อจิ๊กซอว์
แล้วเรื่องเรื่องเดินก้มหน้า ดมพื้นดมหญ้าตลอดเนี่ยมันมีมีการมีวิธีแก้พฤติกรรมอะไรไหม
มันหายเองไงพี่ พี่จำ eye contact ที่ผมพูดถึงได้ไหม
อืม
มองไอ้ตัวเนี้ยถ้าเขามองพี่จนชินอะไปข้างนอกเขาจะไม่มองพื้นเขาจะมองพี่นะ
อืม
จริงๆไอ้ท่า leader walk เนี่ยจริงๆแล้วมันคือทุกท่าที่พี่ต้องการเลย
อ๋อ
อืม
อ่าถ้าเขาชินกับการมองพี่อ่ะเขาจะสนใจพี่มากกว่าสิ่งแวดล้อม
อืม
พื้นก็คือสิ่งแวดล้อมถูกไหม
อืมอืม
ที่เวลาพี่สั่งคอยพี่สังเกตว่าคอย
ครับ
นี่แหละครับมันคือความเคยชิน